คุณจะถ่ายรูปผมเหรอครับ
อันนี้นะคะ ลูกพี่เขาแบบว่าพามา
เข้าป่า
<laughs>
พาเข้าป่า
แทบจะไม่เชื่อเลยนะว่า เส้นทางที่เราจะต้องมาชมพระอาทิตย์ตกนะคะ ซึ่งเป็นของอุทยานโดยตรง เนี่ยค่ะ จะมีอุโมงค์นะคะ อุโมงค์เขาเรียกอุโมงค์ต้นไม้นะคะอ่ะฮะ สมใจค่ะ ทั้งแว้นทั้งเดิน อารมณ์เดินป่า อือฮึขอโทษกับเสียงหายใจด้วยนะคะ <laughs> นิดนึง <laughs> อ่ะเออยังหันมาอีก เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นต้นไม้สูงๆ แล้วก็มีทางแค่ประมาณเท่าไหร่คะ เมตรหนึ่งได้มั้ง เมตร เมตรไม่เกินสองเมตรอะค่ะ ทางเดินอย่างเดียว ก็โอเคนะ ก็ได้ feeling นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะจุดอ่า checkpoint แบบเป็นอะไรอะพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะ ก็จะแยกกันสองเส้น เราก็เดินมาชมพระอาทิตย์ตก แต่ว่าตอนเนี้ยมัน มันหิวมากแล้ว <laughs> มันหิวมากแล้ว ตรงไปที่ร้านอาหารเลยนะคะคน ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ถ้าอ่าวอื่นเนี่ยไปไม่ได้ใช่ไหมรถ
<laughs> หิวแล้วไปหาข้าวกินก่อน
ต้องมีเรือ